ทุกคนครับวันนี้ผมมาตามหาร้านลับเขาบอกว่าร้านนี้อยู่ในซอยเอกมัย 19 แต่ก็เดินเข้าซอยมาจะ109ยังหาร้านไม่เจอเลย ในที่สุดผมก็เจอร้านแล้วครับ Good Weekend เขาบอกว่าร้านนี้มีแค่ 2 โต๊ะก่อนมากินเนี่ยต้องโทรมาจองก่อนนะ เฮ้ย2โต๊ะจริง ๆ ด้วยไม่มีโต๊ะเสริม ทางร้านรับลูกค้าได้รอบละ 8 คนครับ อาหารก็จะเป็นสไตล์ homemade แบบที่เราทำกินที่บ้านไม่ใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสเลย วัตถุดิบก็คัดสรรมาอย่างดี feel เหมือนกำลังทำดินเนอร์กินกันในครอบครัวครับ จริงๆ ทางร้านมีเมนูแบบเป็นคอร์สด้วยนะ แต่วันนี้ผมสั่งแบบ à la carte และจานนี้คือสเต็กพิคันย่า คือทุกคนเนื้อนุ่มละลายในปาก เมนูที่ทุกคนลงความเห็นตรงกันว่าเหมือนรสมือแม่ จานนี้เลยจ้ะซี่โครงหมูตุ๋นเบียร์พิคันย่าทรัฟเฟิลชีสตัวนี้เป็นพิซซ่าเม็กซิกัน สอดไส้ชีส แต่ที่เน้นๆไปเลยก็คือเห็ดทรัฟเฟิลเขาใส่เห็ดทรัฟเฟิลแน่นมากกลิ่นนี่แบบเตะจมูกเลยนะ และนี่ก็คือเมนูขายดีของทางร้านครับ สปาเกตตี้ spicy bacon รสชาติแบบพอดีมากและเส้นนี่เป็น al dente แบบที่ผมชอบเลยนะ สุดท้ายคือเค้ก homemade ที่ผมประทับใจมาก Bourbon chocolate terrine ใครชอบเนื้อเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งแบบแน่น ๆ แฝงด้วยกลิ่น bourbon อันเนี้ยคือสวรรค์เลยแหละ ร้านลับจริงอะไรจริง มีที่จอดรถ มีความเป็นส่วนตัวสูง จัดปาร์ตี้เล็กๆ นัดดินเนอร์ไม่ต้องกลัวมีใครกวน แวะมาที่ Good Weekend เอกมัยซอย 19 เดินลึกหน่อย แต่ที่เนี่ยร้านลับและอร่อยของจริงเลย